พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเด่นวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube YouTube กริชโพสต์ชาแนล แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นคุณอย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวนะครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจนะ คุณลองคิดดู ถ้าเป็นตัวเราเอง เป็นเมียเราเป็นผัวเรา เป็นลูกเรา ก็จะเดินทางกลับบ้านครับที่นครศรีธรรมราช จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อย กำลัง เดิน เข็นกระเป๋าเดินทาง เพื่อจะไปขึ้นเครื่อง แล้วก็มันมีทางเลื่อน ซึ่งไม่ต้องเดิน ทางเลื่อนก็ไปยืนเฉยๆคล้ายๆบันไดเลื่อนแต่เป็นทางเลื่อน ดูแล้วก็ ไม่น่าอันตรายนะ เลื่อนไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าอยู่ๆมันไปสะดุดตอนที่จะพ้นทางเลื่อนแล้วนะ ไปสะดุดไม่รู้กระเป๋าไปกระแทกหรืออะไรก็ไม่รู้ ยุบลงไป ทางเลื่อนนั้นตัดขาผู้หญิงคนนี้ขาด ขาด้วนไปเลย นะมันเจ็บปวดขนาดไหน เราแค่เอาต้นตีนเนี่ย เตะ เตะฟุตปาดอย่างเงี้ยโอ้โห ร้องจากเลย นึกออกปะ นี่แบบแม่งขาขาดไปแล้ว ปวด ชิบหายเลยแหละแล้วก็เอาไปส่งไปโรงพยาบาล นะ ปรากฏผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองเนี่ย ก็ออกมาบอกว่า ออกมารับผิดชอบดูแลค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชย อะไรเรียบร้อย ก็รับผิดชอบประกาศเต็มตัว ก็จะดูซิว่ามันจะเยียวยาเท่าไหร่ ขาเขาขาดไปเนี่ย นะนายกรัฐมนตรีก็สั่งการไปให้เยียวยา โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ขอขอบคุณขอชมเชย ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองซึ่งเป็นคนดูแลพื้นที่เป็นเจ้าของพื้นที่ แต่ที่ผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือท่านก็ออกมาบอกว่า ไอ้ทางเลื่อนเนี่ยนะ มัน สร้างมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ใช้งานมา ยี่สิบเจ็ด ปี นะครับ แล้วก็จะมีช่างเช็ค ประจำวันทุกวัน แล้วก็มีเช็ค ประจำทุกสามเดือน แล้วก็มีเช็คประจำทุกหนึ่งปี ก็คือเช็คทุกวันสามเดือนก็เช็คใหญ่ปีหนึ่งก็เช็คใหญ่เช็คอย่างละเอียดนะครับ แล้วการที่มีอายุใช้งาน ยี่สิบเจ็ด ปีก็ยัง ไม่ได้เกินกำหนด นะครับ เอ่ยชื่อท่านหน่อยคุณการันธนกุลจีรพัฒน์นะครับเป็นผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง แล้วก็บอกว่าดูกล้องวงจรปิดแล้วมันก็เหมือนกับว่า กระเป๋าไปสะดุดหรืออะไรทำนองเนี้ย แล้วก็ นึกภาพไม่ออกอ่ะ ก็นึกภาพออกสิแล้วก็ไอ้ทางเลื่อนนี่มันน่าจะมีรูป่ะให้ขาสอดเข้าไปเปล่าวะ แล้วแม่งหายไปเลยโดนตัดแชปไปเลย ไม่รู้ว่ามันหยุดอัตโนมัติหรือเปล่าหรือใครไปกดให้หยุด มีคนเข้าไปช่วยไปอะไร คือผมจะบอกให้นะครับก่อนที่ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ จริงๆโทรถาม โทรถามช่างมันอะ คนที่ดูแลอยู่หน้างานอะ ให้ว่ามันเป็นยังไงวะ มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวะ มันทำไมเป็นอย่างนี้วะ ไม่ใช่ออกมาพูดแบบ พูดเหมือนกับไม่มีปัญหาพูดเกือบเหมือนกับไม่ได้เป็นความผิดของทางเลื่อนไง มันเป็นความผิดของผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เสือกเอากระเป๋าไปทำอะไรอ่ะไปสะดุดกระเป๋าอ่ะ เขาจึงขาขาด มันน่าเศร้าใจจริงๆนะครับ เคสนี้ก็เป็น case study เป็นเคสตัวอย่าง ละกัน เพราะว่ามันมีปัญหาเยอะแยะนะ ทางเลื่อนก็ไม่ค่อยมีทุกที่เรามีเฉพาะสนามบินดอนเมืองกับสนามบินสุวรรณภูมิครับ สองที่นี่ก็อันนี้ก็คงไม่ต้องบอกครับคงไปเช็คละเอียดแล้วแหละ เช็คแม่งทุกชั่วโมงแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็บันไดเลื่อน ตามศูนย์การค้านะครับก็เคยมีคนตายเพราะบันไดเลื่อนนะ แล้วก็ฝากผู้ปกครองด้วยเด็กๆครับขวบสองขวบสามขวบห้าขวบบางทีก็ปล่อยกันให้วิ่งเล่นบนสะพานเลื่อนให้วิ่งเล่นตรงสะพานเลื่อนวิ่งกันไปวิ่งกันมาสนุกบางทีเนี่ยมือแม่งจะเข้าไปในในช่องสายพาน มือขาดก็ได้อะไรก็ได้ก็อย่าให้คลาดสายตาอย่าให้มันไปเล่นบางทีมันวิ่งเล่นวิ่งขึ้นวิ่งลงพ่อแม่แม่งยืนดูแบบสนุกสนานก็มี นะ อันนี้ก็ต้องระวังหน่อยก็ถือว่า ก็ ก็ไม่อยากจะโจมตีไม่อยากจะว่าไม่ว่าว่า ผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองครับแต่ก็ณบัดนี้ก็ต้องออกมาแถลงข่าวข่าวแล้วว่ามันเป็นความผิดเพราะอะไร เพราะอะไร มันต้องมีสิเพราะอะไร ไอ้พื้นตรงนั้นยศน็อตมันหลุดหรือหาอะไรมันต้องมีครับ ไม่มีหรอก การที่กระเป๋าไปสะดุดแล้วทำให้มัน มันทำอย่างนี้มันมันมันเป็นไปได้หรอครับ แค่สะดุดกระเป๋าแล้วแม่งจะต้อง ดูดไปขาขาดมันไม่ได้แน่ก็ต้องรีบออกมานะ แล้วใครดูแลก็ไม่รู้นะกระทรวงไหนดูแลท่าอากาศยานดอนเมืองวะ ไม่รู้ รัฐมนตรีก็ออกมาดูหน่อย นายกก็ออกมาดูหน่อยก็แล้วกัน นะครับ เรื่องนี้มาพูดก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆครับต้องขาขาด แต่ไงก็ต้องต่อสู้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุละกัน ก็ต้องถือว่าเป็นอุบัติเหตุครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผู้อำนวยการท่าอากาศยานดอนเมืองคุณการันก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ พวกช่างที่ดูแลก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ มันเป็นถ้าเป็นภาษาธรรมะก็เคาะ เคาะร้ายเคาะซวย เคาะ มีเคาะมีเวรมีกรรมอะไรทำนองนี้ นะครับ ก็ อยากจะให้ เป็นตัวอุทาหรณ์สอนใจนะครับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็จัดแจง ให้มันเรียบร้อยดีนะครับไม่ได้มีฝรั่งตายนะฝรั่งตายก็จะเป็นดังไปยิ่งกว่านี้อีกฝรั่งขาขาดอะไรก็จะดังไปอีก โอเค ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ผู้หญิงคนนั้นนะครับ สู้ๆ ต่อไปก็เยียวยาให้มันคุ้มค่าเขานะกี่ล้านกี่สิบล้านก็ว่ากันไป นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ครับ มาซื้อกระถางผมหน่อยครับอันนี้เป็นถ้วยกาแฟนะครับแต่ ปรับเป็นกระถางต้นแคนตัส สวยงามมากจริงๆครับ ไอ้ตรงนี้มันเป็น ฝาเปิด กระป๋องน้ำอัดลมนะครับแล้วก็มีเชือกมีด้ายบรรจงใช้กาวร้อน โอ้โหกว่าจะได้สามชั่วโมงครับขายหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเอง แล้วถ้าซื้อสามใบ สี่ร้อยเก้าสิบบาท นะครับ สามใบสี่ร้อยเก้าสิบบาท สามใบถ้าร้อยเก้าสิบหกร้อยสามใบสี่ร้อยเก้าสิบถูกแล้วค่าส่งฟรีนะครับ สำหรับท่านที่จะบูชาพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชค รุ่นนี้ลุงจ่าครับจ่าสิบเอกดรทวีบูรณเขตท่านเป็นศิลปาจารย์แห่งชาติท่านบรรจงสร้างอย่างสวยงามมากนะครับในวัยเก้าสิบเอ็ดปีของท่าน หน้าตัก ห้าจุดเก้า นิ้วนะครับก็ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทหน้าตัก เก้า นิ้ว สองหมื่นหกพัน กว่าบาทหน้าตัก สิบสอง นิ้ว ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าบาทและสำหรับเหรียญนะครับก็สองร้อยเก้าสิบบาทเหรียญนี้รวมค่าส่งด้วย นะครับติดต่อสอบถามกับผมโดยตรงนะครับทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระ เรื่องกระถางเรื่องกล้วยตาก เรื่องน้ำหอมนะครับก็ได้ inbox เข้ามาครับใน Facebook ดรกฤษพลเดชวิสัย add ไลน์เข้ามาครับ ไอ ดี ไลน์ขึ้นหน้าจอเบอร์ ไอ ดี ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์ผมโทรเข้ามาครับ นะครับคุยกันได้ทุกเรื่อง ถ้าจะสนับสนุนผมนะครับก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหลังจากผมพูดจบ ถ้าที่เข้ามาทำชมในช่อง YouTube กฤษโพสต์ Channel แล้วถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามผมด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ผมด้วยขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดินชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับเดิน